วัสดีค่ะ นุ้ยจะมาอัปเดตประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่งนะคะ เรื่องพายุระดับสาม โซนร้อนโซเดลค่ะ เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกานะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุโซนร้อนโซเดล พายุระดับสามนะคะ บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ได้เคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบหกจุดแปด องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด องศาตะวันออกค่ะ โดยมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยนะคะ ด้วยความเร็วประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนะคะ หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ค่ะ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ประกาศฉบับนี้ก็ประกาศวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้านาฬิกานะคะ และทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะมีประกาศฉบับต่อไปนะคะ ในวันนี้เช่นกันค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ตอนนี้นะคะ นุ้ยก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส นะคะ ถึงแม้ว่ามวลอากาศเย็นเส้น หนึ่งพันสิบหก เอช จะลงมานะคะ แต่อากาศก็ไม่ใช่จะเย็นทันทีเลยนะคะ อากาศจะค่อยๆเย็นลงค่ะ ก็เพราะว่ามีการสั่งสมของความชื้นในอากาศช่วงฤดูฝนเนี่ยค่อนข้างมาก ทำให้วันนี้นะคะ มีเมฆชั้นต่ำและชั้นกลางปกคลุมอยู่ทั่วประเทศค่ะ และจะมีฝนตกปานกลางได้ในภาคอีสานตอนล่างนะคะ ในวันนี้จากการลงมาช้อนตัวของมวลอากาศเย็นค่ะ ส่วนพรุ่งนี้นะคะ อากาศจะเริ่มดีขึ้นค่ะ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลานะคะ ฝนอาจจะกลับมาอีกครั้งแต่ตกไม่มากค่ะ และในปลายเดือนก็มีลุ้นค่ะ การก่อตัวของหย่อมโลอีกครั้งนะคะ ในทะเลจีนใต้ ซึ่งทั้งสองโมเดลเนี้ยให้ตรงกันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดค่ะ ถ้าคืบหน้ายังไงนะคะ นุ้ยจะรีบมาแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังพยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ก็กดได้ตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆรายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆได้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง บอกกันนิดนึงนะคะว่าลมหนาวมาเยือนแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่าเช้านี้นะคะ ที่กรุงเทพ นุ้ยมีความรู้สึกว่าเอ้ยมีลมหนาวอากาศเย็นๆเข้ามาสัมผัสแล้ว มีความรู้สึกโอ้ดีค่ะ อยากให้อากาศเป็นแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันนะคะ ร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังปานกลางค่ะ ในขณะที่ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนน้อยลงค่ะ โดยมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ และภาคกลางค่ะ แหม ถึงว่าวันนี้ได้สัมผัสอากาศเย็นนะคะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือนะคะในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ อันหนึ่ง พายุโซนร้อนโซเดลพายุระดับ สาม บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ได้เคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางแล้วนะคะ คาดว่าพายุนี้นะจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม และก็จะอ่อนกำลังลง อย่างรวดเร็วตามลำดับค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆมากกับมีฝนเล็กน้อย ร้อยละสามสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะคะ มีเมฆบางส่วน มีฝนตอนเที่ยงถึงบ่ายสามโมง ฝนโปรยค่ะ ปริมาณฝนก็ไม่ได้มากอะไรเลยนะคะ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร สำหรับวันพรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนเล็กน้อย ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายค่ะ ฟ้าครึ้มทั้งวัน มีฝนโปรยฝอยๆนะคะ ตอน สองทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะ ปริมาณฝนในช่วงนี้นะคะก็ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร พรุ่งนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ ไม่มีฝน อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ฟ้าครึ้มช่วงเช้าและมีฝนโปรยละอองละอองนะคะ ตอน เก้าโมงถึงเที่ยงค่ะ ส่วนตอนบ่ายก็มีเมฆบางส่วนนะคะ ปริมาณฝน ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร แทบจะไม่ได้น้ำเลยเนาะ โอกาสเกิดฝนก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พรุ่งนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดีนะคะ อำเภอขานุ จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีฝนช่วงเช้าตอน เจ็ดโมงเช้ายาวไปจนถึง สี่โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ช่วงเที่ยงถึง สี่โมงเย็น สองจุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ แต่ไม่มากนะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีเมฆมากกับมีฝนร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีฝนเลยค่ะ พรุ่งนี้ก็ไม่มีฝนด้วยนะ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มีฝนตอน สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายโมงค่ะ ฝนโปรยละอองละอองนะคะ ปริมาณฝนแค่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้อากาศดีค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ มีฝนตั้งแต่เช้า ยาวไปจนถึงบ่ายสามโมงนะคะ ปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง ก็วัดได้ สิบหกจุดห้า มิลลิเมตร ช่วงเที่ยงถึงบ่ายสามโมง สองจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วนค่ะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนเล็กน้อย ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี และสุพรรณบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มีฝนโปรยละอองละอองตอน เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ ปริมาณฝนก็แค่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร และมีฝนอีกทีก็ตอนบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงค่ะ เท่ากันเลยปริมาณฝน ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ แต่ครึ้มทั้งวันค่ะ อำเภอบางไทร จังหวัดอยุธยานะคะ วันนี้ไม่มีฝนค่ะ มีเมฆบางส่วน พรุ่งนี้ก็ไม่มีฝนด้วยนะคะ ภาคตะวันออกมีเมฆมาก โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะวันนี้ครึ้มทั้งวันค่ะมีฝนเป็นละอองละอองตอนหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะคะ ปริมาณฝนก็แค่ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนเป็นละอองละอองเหมือนกันค่ะแต่ไม่มากนะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยค่ะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรค่ะ อำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะคะมีฝนตอนบ่ายประมาณบ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็นค่ะปริมาณฝน ห้าจุดศูนย์ มิลลิเมตรพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะแต่น้อยกว่าวันนี้นะ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีฝนหนักสลับเบาค่ะตอนแปดโมงถึงหกโมงเย็น ปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง ห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร และช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็น เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ฝนลดลงนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดระนองนะคะ มีฝนช่วง สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยงนะคะ หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรช่วงเที่ยงถึงห้าโมงเย็นก็ ห้าจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็มีฝนนะคะ จบพยากรณ์อากาศค่ะพบกับนุ้ยได้ใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย